ถ้าตอนเด็กๆอ่ะ อายุไม่ถึง12เนี่ยนะ
อืม
7ขวบหรือ12อะไรก็แล้วแต่ มีใครไปถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เมื่อก่อนถามตลอดเลย
มองเป้า
ครับ
เห็นเกาะนั้นไหมหรือตรงนั้นไหม
อ่า ครับ
ทีเนี้ยชีวิตมันมีความหมายขึ้นทันที
โอเค
แล้วสุดท้ายอาจจะไม่ไปเกาะนั้นก็ได้เพราะไปถึงเกาะนั้นพบว่ามีเกาะที่ดีกว่านั้นอีก
โอเค อาจารย์ครับคราวแล้วเราคุยเรื่อง mindset เนาะ แล้วเนี่ย
Mindset
mindset คุยไปละก็พอเห็นภาพแล้ววันนี้อยากถามอาจารย์อีกเรื่องฮะเรื่อง purpose ว่า purpose คืออะไรฮะอาจารย์
คือ ถ้าไล่ตามมรรคมีองค์8นะ จากหนังสือ The Right Leader เนี่ย
ครับ
มรรคมีองค์8มันจะเริ่มต้นจากสัมมา mindset
อืม
สัมมาทิฏฐิ
สมาธิฐินะครับ mindset
สัมมา mindset ปั๊บก็มาเป็นสัมมา purpose หรือสัมมาสังกัปโปก็ได้
สมาธิ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อันแรกมันเป็นเรื่องของชุดความคิด
อืม
อันนี้มันเรื่องของความคิด
mindset ก็คือเป็นชุดมันไม่ได้มีกรอบนะคิดได้หลายอย่างเลยใช่ไหมเป็นชุดนะอาจารย์
นะเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดมันมาเป็นซีรีส์อ่ะ
เป็นซีรีส์นะ
เป็นชุดความคิดอะนะ
โอเคครับ
เป็นกลุ่มของความคิดเป็นกลุ่มของความคิดเป็น
โอเคโอเคครับ
แล้วคราวนี้เราจะมาคุย
อ่า
กันเรื่องที่เป็นสัมมา purpose
ครับ
เพราะว่าในพระไตรปิฎกก็เขียนไว้ว่า purpose ที่ดีก็คือออกจากวัฏฏะสงสารเนี่ย
อ่าครับ
ใช่ไหมออกจากวัฏฏะสงสารซึ่ง
ครับ
ก็เป็น purpose ที่ดีนะ
อืม
ซึ่งตัวผมเองก็ตั้งเป้าวันนั้น
มันเป็นโพสที่มันอยู่ไกลไหมอาจารย์ออกจากวัฏสงสารเนี่ย
ถ้า purpose เนี่ยมันจะดูไกลๆแต่ถ้า
ไกลๆหน่อยใช่ไหมฮะ
target เนี่ย
อ่า
มันจะคล้ายๆกับ target 1 2 3 4 5 แล้วไปได้
ครับ
purpose
อ๋อ
ใช่ไหม target มันจะดูสั้นๆ
อ๋อ
objective ก็จะสั้นๆ
อ๋อ
แต่ถ้า goal หรือ purpose มันก็จะดู
อ๋อเพราะในแง่ผมพอดีเรียนบริหารมาอาจารย์มันจะบอกว่าองค์กรมันต้องมี
ไกลหน่อย
objective แต่ไม่เคยพูดถึง purpose เลย
โอ้อันนี้อันตราย
อ่า
objective ในองค์กรส่วนใหญ่ก็จะวางกันปีต่อปี
ครับ อ่า
ใช่ไหม purpose เนี่ยมันอาจจะเป็นวางกันแบบ นู่นเลย100 ปีข้างหน้า1,000 ปีข้างหน้าเลย
โอ้ ทีนี้ <laughs> หลายองค์กรพอวาง objective ได้แล้วก็ไม่ปรับเลยเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันจริงๆมันแค่ระยะสั้นๆก็พอแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราต้องเปลี่ยนเร็วด้วยนะอาจารย์เนาะอ๋อ
ก็พูดยากนะพี่สมัยนี้บางที
ครับ
คนเราตั้ง purpose แล้ว พอเวลามาเปลี่ยนแปลง purpose มันก็เปลี่ยน
อืม
ก็แล้วแต่เขาจริงๆแล้วเขาอาจจะเปลี่ยน objective ไม่ได้นะ
ครับ
เปลี่ยน target เรื่องเล็กๆก็ได้
อ๋อคือ purpose ก็เปลี่ยนได้ objective ก็เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้
goal target เปลี่ยนได้หมดเลย
เปลี่ยนได้หมดอะ เปลี่ยนได้หมดแหละ
อ๋อจะไม่อย่าไปยึดกับตรงนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แต่องค์กรที่มันจะประสบความสำเร็จเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันไม่ใช่มีแค่ purpose นะพี่
อ่า
แต่มันมี purpose ที่ดี
อ่า
มันมี purpose ที่ใช่
purpose ที่ใช่
มันมี purpose ซึ่งเหมาะสมกับตรงนั้นน่ะ
ครับ
นะ
ครับ
หรือบางองค์กรเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ไอ เรียกว่าลินินเนี่ยลินิน
เรียนหนึ่งฮะ
ที่ประเทศญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นลินินก็คือองค์กรที่มันอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นองค์กร service ทำเพื่อผู้อื่นหมดเลย
ญี่ปุ่นก็มีชื่ออยู่แล้วนะครับการที่เป็นองค์กรที่อยู่มานานเพราะว่าเขามีลินินตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ Purpose เขามันเป็น Purpose แบบ ทำให้ผู้อื่นมีความสุขอ่ะ
อ่า
จากเราคิดว่าโรงแรมคืออะไรอ่ะ
ครับ
ถ้าคิดอย่างสั้นๆโรงแรมก็คือที่มาพักผ่อนมานอน
อ่า
แต่ถ้าคิดไปอีกขั้นหนึ่งโรงแรมมันเป็น เขามามีความสุขถามว่าความสุขของใคร ถ้าของลูกค้า
อ่า
ก็ดูเตี้ยไปหน่อย
โอเค
มันต้องเป็นความสุขของทุกคน
อ่า
ทุกคนเช่น พนักงานโรงแรมเจ้าหน้าที่โรงแรมทุกคนมาทำงานที่โรงแรมมีความสุข
อ่า ครับ
เขาก็จะใช้เรื่องโอโมเตนาชิ
อ่า
โอโมเตนาชิก็คือว่า ฉันไม่ได้มาเป็นขี้ข้ารับใช้เธอนะ
อ่า
แต่ฉันมาแสดงงานศิลปะ
โอเค
ศิลปะผ่านอะไรการจัดผ้าปูที่นอนศิลปะผ่านการจัดต้นไม้การจัดดอกไม้
อ่า ครับ
ศิลปะในการเสิร์ฟ
อืม
ศิลปะในการทำกับข้าวให้คุณทาน
อืม
ศิลปะในการต้อนรับคุณ
อืมอืม
โอ้อันนี้ยิ่งใหญ่กว่าไหม ใช่ไหมแล้วชุมชนแถวนั้น
ครับอาจารย์
แทนที่จะไปใช้แรงงานของ
อืม
ใครก็ไม่รู้จ้างมาที่บริษัท
อืม
ก็ให้ชุมชนแถวนั้นได้งานทำก่อน
อ๋อ
เป็น inclusive business ละ
โอเคโอเค
อันเนี้ย purpose เขาใหญ่ไง
โอเค
นี่ก็ต้องไปถามว่าใน purpose เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีปรัชญาอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใน
อ๋อ
purpose
ครับ
อย่าง purpose ของพวกนี้เนี่ยปรัชญาเขาอาจจะหมายถึงว่า เขาเกิดมาทำซากอะไร
อ๋อที่อาจารย์ชอบถามอยู่ตลอดว่าเกิดมาทำไมเกิดมาทำซากอะไร
ใช่อะเขาเกิดมาเพื่ออะไรสะสมสติ
อืม ครับ
สะสมความดี
ครับ
สะสมอะไรอ่ะ ความช่วยเหลืออะไรซึ่งกันและกันเห็นไหมมันไม่งก
อ่า
มันไม่งก
ครับ
แต่พอผู้บริหารงกงกเค็มๆมาถึง มันตั้งเป้า purpose ฉันจะรวย
อืมเอาไปอีกเรื่องเลย
ถามว่าฉันจะรวยเนี่ยพี่ว่าพอเขาแก่ตายอ่ะ มันใช่เหรอ พอฉันจะรวยเนี่ยมันก็เป็น purpose ที่ดีแต่มันไม่ยิ่งใหญ่
อืม อ่ามันใช่มันใช้ได้แต่ว่ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่มันไม่ได้เพื่อคนอื่นใช่ไหมอาจารย์
มันก็
มันไม่ถึงเรียนที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึง
อ๋อมันคือปรัชญาญี่ปุ่นที่ทำให้ธุรกิจญี่ปุ่นเนี่ยสามารถยืนได้เป็นร้อยร้อยปี อ๋อมันไม่
บางบริษัทนะ
อ่า
ว่าบริษัทญี่ปุ่นเจ๊งกันหลายเจ้า
<laughs> แต่ว่าหลายเจ้าก็อยู่ได้ดี
ใช่ทำเพื่อผู้
นะครับ
ศาสนานี่เป็นบริษัทนะ
อ่า
ดูศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่กันมาพันปีงั้นเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ทุกศาสนาทำเพื่อใคร
อ๋อก็ทำเพื่อคนทำเพื่อโลกทำเพื่อสิ่งมีชีวิต
ทำเพื่อโลกใบนี้ทำเพื่อมนุษย์ให้มันอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติภาพ
อ่า ครับ
ให้มันไม่ฆ่ากันไม่ให้มัน
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
มันทำให้ทุกคนมีความสุข
โอเค
ข้างในมันมีความสุข
โอเค
ให้ทุกคนแบบอยู่กันอย่างแบบมีความสุขแบ่งปันช่วยเหลือกันทุกศาสนา
โอเค
ที่เราใช้คำว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
ครับ
ใช่ไหมแต่มีคนบางคนในบางศาสนา
อืม อ๋อ
ทำร้ายศาสนาตัวเองด้วยการหากินกับศาสนา
อ๋อ
ก็มีเราก็อย่าไปมองไอ้พวกที่มันแบบ แสบๆพวกนี้นะ
ก็หมายว่าแก่นหรือแกนของศาสนาเนี่ยคือไปทางดีอยู่แล้ว
โอ้ยดีดีทุกศาสนาเลย
แต่คนเนี่ยก็ทำให้ศาสนามันเปลี่ยนหรือว่ามันไม่โอเคในตรงนั้นไปครับ
ใช่ เพราะอะไรเพราะคนที่มาทำให้ศาสนามีปัญหาเนี่ย
ครับ
target เขาเอาสั้นๆไงแล้วเขาไม่มี purpose ใหญ่
อ๋อ purpose ไม่ได้ตรงกับการตั้งศาสนามา
ใช่เขามาเพื่อจะรวยระยะสั้น
อ๋อโอเคโอเค
เขามาเพื่อโกงเงินที่มาวัด
ครับ
ถ้าเราดูภาพยนตร์เรื่องสาธุ
ครับเห็นชัดเจนชัดเจน
เห็นไหม ไอ้ตัวโกงเนี่ย purpose มันสั้นอ่ะมันมีแต่ objective
อืม
มันมีแต่
คือเอาสั้นๆที่คือเขามีปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องการเงินการทองเขาก็เลยแก้ปัญหาเพื่อให้ตรงนั้นเองแล้ววันหนึ่งจะลุกไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
target แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง ใช่มันไม่มี purpose ไง
อ๋อ
แล้ว purpose ใหญ่มันไม่ชัดอ่ะมันก็
อ๋อคือเขามี target objective คือให้ บรรลุจากที่เขามีปัญหามาประสบปัญหามา
ใช่มันทำให้องค์กรเขาไม่
อ๋อ
sustainable
ครับอาจารย์อาจารย์ตอนนี้ผมถามหน่อยคนเราอ่ะเฉพาะตัวเราเนี่ยเราต้องมี purpose ไหมเราเกิดมาเนี่ย
ว่ามีเนี้ย
จำเป็นไหมอาจารย์
พูดไปเดี๋ยวก็โกรธกันอีก
<laughs> ยังไงฮะ
ที่ผมเคยแซวอ่ะ
ครับ
ว่าเกิดมาทำซากอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
บางคนก็แซวเนาะ
อืม
บางทีผมบอกว่าเราเกิดมาเพื่อที่ไม่ต้องเกิดอีกก็หาว่าผมพูดกวนอีก
อืม อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ระดับคนฟังนะ
อ่า
ระดับความเชื่อไม่มีใครโง่กันหรอก
ครับ ครับ
มันมีแค่ mindset ไม่ตรงกัน <laughs> ขอให้เป็นเรื่อง mindset อีก
อ๋อ mindset ไม่ตรงกัน
mindset ต่างกัน purpose ก็มองไม่เข้ากันละ
ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะ mindset มันไม่เหมือนกันนะ
ไม่มีใครสิแต่ถ้าทางพุทธศาสนานะ
ครับ
ทางพุทธศาสนาเนี่ยเราเป้าหมายการเกิดก็คือไม่ต้องมาเกิด
อืม
แต่ก็พุทธก็ยังแยกอีกเป็นหินยานกับมหายาน
ครับ ครับครับ
มหายานเนี่ย ไอ้เรื่องไม่กลับมาเกิดเขาไม่แคร์หรอก
อืม
เขาแคร์ว่าจะขนสัตว์โลก ออกจากวัฏฏะได้อย่างไร
อืม
ต่างกันนะ
อืม
เขามองว่าเนี่ยผู้คนที่มองอยู่มากมายเนี่ย
ครับ
เราจะช่วยเหลือให้ทุกคนเนี่ย
ออกจากวัฏฏะ
ออกจากวัฏฏะสงสารได้ยังไง
ได้ยังไง
แต่เราหินยานเนี่ยเราเชื่อว่าเฮ้ยออกไปก่อนดีกว่า เราอะออกไปก่อน
เอาตัวเราไปก่อน
ออกไปก่อน ทางนั้นบอกว่าออกทั้งทีมได้ไหม
อ๋อ
ออกทั้งกลุ่มได้ไหม
ครับเพราะงั้นหินยานกับมหายาน purpose ก็จะไม่เหมือนกัน
mindset ไม่เหมือนกัน purpose ก็เลยต่างกัน
ไม่เหมือนกันอ๋อไม่ใช่เหมือนกัน
มันก็ต่างกันเล็กน้อยๆ
อ่า
มันก็จริงก็พูดเหมือนกันน่ะ
อืม
ความฉลาดของพระพุทธเจ้าก็คือว่า ของทุกอย่างในโลกนี้ถ้ามัน standard ถ้ามันเหมือนกันหมดเป็นเสื้อโหลเนี่ย
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
คนบางคนเขาชอบออกเดี่ยว
อืม
บางคนเขาชอบออกกลุ่ม
อืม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 
นะพระเจ้าก็แบ่งเอาไว้
อืมอืม
สวยงาม
อืมอืมอืม
แล้วไอ้ที่เป็นหินยานมหายาน
ครับ
ดีไม่ดีพระพุทธเจ้าไม่เคยแบ่งนะ ใครไม่รู้มันบอกว่าพุทธมีมหายานหินยานวชิรยาน
ก็ อ๋อแบ่งไป
ฝรั่งมันแบ่งให้เราหรือเปล่า
ฝรั่งยังไม่รู้เลยนะอาจารย์ยังไม่รู้พุทธก็พุทธนะพุทธเหมือนกันหมด
แต่ฝรั่งนักวิชาการมันแบ่ง
อ่าโอเค
ถูกไหมฝรั่งทั่วไปมองไม่ออกหรอกว่าพุทธอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครเหมือนกัน
ใช่ไหมแล้วเราเองอ่ะพออยู่ฝั่งพุทธเนี้ย
อ่า
ใครคิดไม่ตรงเราอ่ะตำหนิเขาวิจารณ์เขาด่าเขาละ
อ่า
อันนี้โลกยังแคบยังมองไม่กว้างยังมองไม่เห็น
อาจารย์ purpose เนี่ยเราอยู่ไปเราเปลี่ยนได้ไหม
ก็เปลี่ยนกันมาตลอดนะ
ตั้งไว้อย่างเนี้ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆตัวเราเองเนี่ยเปลี่ยนได้เรื่อยๆไหม
พี่ว่าเด็กๆอ่ะ มันจะรู้ไหมว่าเกิดมาเพื่อจะต้องไม่เกิดอีกเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้หรอก purpose ของมันก็
เกิดมา
purpose ของเด็กๆถ้ามันเล็กๆอ่ะ
อ่า
มันคือ target ของผู้ใหญ่
อ่าอ่า
ที่มอง purpose ไกลๆ
อ่าอ่า
คือถ้าคิดสั้นเมื่อไหร่เรียก target นะ
อ่าอ่าเขาคิดว่า
ถ้าคิดยาวๆแล้วไม่เห็นแก่ตัวเรียก purpose
อ่าเขาแค่เด็กเกิดมาก็แค่มีกินได้เที่ยวได้เล่นได้เรียนหนังสือ
มันก็เป็น short term
อะไรไปเรื่อยๆก็
เรียก short term เนี่ย
มี target short term ไปเรื่อยๆ
เรียกว่า short term
อ๋ อ
แต่ถ้า purpose มันคือ long term
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
เป็น long term ยาวๆ
เพราะนั้น purpose เนี่ยเราดูว่ามันเปลี่ยนปุ๊บตั้งใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็เปลี่ยนเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆไม่ใช่ก็กลับมาใหม่ได้ไหมอาจารย์ไปเปลี่ยนไปใหม่ได้
ก็ค้นหาตัวเองไง
อ๋อครับ
ค้นหาตัวเองไปก่อน
ครับ
องคุลีมานตอนแรกท่านก็ไม่รู้หรอกว่า
อืม
mindset purpose ท่านคืออะไรท่านรู้แต่ว่าสั้นๆว่า
ครับ
ถ้าตัดนิ้วคนได้1,000 นิ้วเนี่ย
อืม
อาจารย์ตัวเองจะสอนวิชาให้
อ๋ออยากได้วิชาก็เลยต้องทำแบบนั้น
ไม่แค่อยากได้วิชามันก็คือมันเล็กไปอ่ะ
อ่า
แล้วมันทำร้ายผู้อื่นด้วย
อันนี้เป็น target เขานะ
พอพระเจ้ามาสอนปุ้งบรรลุอรหันต์เลย
อ่า เห็นอาจารย์พูดถึงว่า higher purpose อยู่ มันเป็นไงอาจารย์
ใช่
higher มัน purpose ที่มันสูงขึ้นไปอีกใช่ไหม
จริงๆใช้ higher purpose เพื่อมันดูเท่ๆนะ
อ่า
แต่ความหมายมันคือ purpose ที่มันไม่ได้เพื่อตัวเองแล้วอ่ะ
อ๋อโอเค
มันเพื่อมวลมนุษยชาติอ่ะ
ครับครับ
ถูกไหม เรามาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนี่เพื่ออะไรอ่ะ purpose อ่ะ
อ่าก็เพื่อมาดูแล นิสิตมาสอนหนังสือ
โอ้ เล็ก แค่ดูแลนิสิตเล็กเกิน
ไม่พอ
ไม่ยิ่งใหญ่
เพราะอาจารย์บอกว่าฉันจะสอนหนังสือให้เด็กได้เรียนมีความรู้ได้เกรดดีๆอะไรแบบเนี้ย ไม่พอ
ไม่พอ
อ๋อยังไงฮะอาจารย์
ถ้า purpose มันเป็นอาจารย์มหาลัยพี่ว่าถ้ามันยิ่งใหญ่มันต้องเพื่อคนอื่นใช่ไหมมันไม่ใช่แค่เพื่อมหาลัยเราอย่างเดียวไง
ไม่ได้เพื่อมหาลัยอย่างเดียวด้วย
เนี่ยความน่ารักของมสวที่นั่งตรงเนี้ย
ครับ
ท่านอธิการบดีแล้วก็ผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยเขาเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านเข้ามานะเนี่ย
อ๋อ
เขาไม่ได้ทำเพื่อมสว
นี่
เท่านั้น
จริงๆเด็กเนี่ยเด็กวิ่งใครก็
ข้างนอก
ไม่รู้ใครเป็นใคร
คนนอกแถวนี้มาออกกำลังกายมีลานสเก็ต
ใคร อ๋อ โอเค
เนี่ยความน่ารักของมสว
อ๋อ ก็มอเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคมเพราะนั้นก็คือ
เขารับใช้สังคม
higher purpose แล้ว
นี่ higher purpose ชัดๆเดี๋ยวเขาก็จะจัดสังคมแถวแถวแยกอโศกเนี่ย
โอ้โห ครับ ครับครับ
ให้มันมีความเข้าใจประวัติศาสตร์เขา
อ่า
เอาอาจารย์มหาลัยประวัติศาสตร์มาช่วย
อ่า อ่าอ่าครับ
ใช่ไหม ทำนู่นทำนี่สังคมแถวนี้เติบโตมสวเติบโตด้วย
ครับ อ่า
ประเทศเติบโต
เติบโต
โอเคไหมอันนี้ใหญ่ไหม
เด็กก็ได้รู้การรู้คิดถึงคนอื่นด้วยไม่ได้คิดถึงแต่วิชาอย่างเดียวละอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ เขาไม่ได้คิดตัวเขาเอง
อ่าอันนี้
เดี๋ยวค่อยดูในมสวมันจะเติบโตไปเรื่อยๆ
อ๋อเพราะว่าอันนี้เป็น mindset ของมหาลัย
วิสัยทัศน์ ผู้บริหารก็ดี
แล้วก็ purpose เขายิ่งใหญ่พออ๋อ
ยิ่งใหญ่พอก็เติบโตได้
ครับ แต่ละองค์กร พวกทำธุรกิจองค์กรบริษัทพวกนี้จะมี higher purpose ได้ไหมอาจารย์
บริษัทใหญ่ๆส่วนใหญ่จะมีนะ
อืมครับ
เขาไม่ได้แค่มางกงกงกหาเงินน่ะ
ครับ
แต่เขามองว่าธุรกิจที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย ครอบครัวอีกกี่ครอบครัว
อืม
มีรายได้
อืม
ประชาชนอีกเท่าไหร่จะมีรายได้
อืมอืม
เนาะ
ครับ
อย่างบางบริษัทเนี่ยเขาให้โบนัสพนักงาน
ครับ
ขึ้นตอนที่ รายได้ของชุมชนนั้นเพิ่ม
อืม
จะใช้ยี่ห้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่
อืม
รายได้เพิ่มบริษัทเนี้ย ได้โบนัส
อะปกติแล้วจะดู performance รายได้ของบริษัทเป็นตัวเลข
อืม
แต่ว่าอันนี้ดูรายได้จากชุมชนถ้าเพิ่ม
ใช่
โบนัสของพนักงานเพิ่ม
ใช่
แสดงว่าเราดูแลชุมชนได้ดี
ใช่
ชุมชนมีความสุข
ใช่
อ๋อ
โบนัสมันมีหลายแบบไงมันมีโบนัสส่วนตัวที่ทำฝีมือส่วนตัว
ครับ ครับ ฝีมือตัวเราเองนะ
อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะ
โอเค
โบนัสที่ทำให้ชุมชนตรงนั้นหรือลูกค้าตรงนั้นเจริญเติบโตขึ้นเนี่ย
ครับ
อันนี้สำคัญกว่าพี่ลองเปิดบริษัทแล้วลองตั้งโบนัสบางส่วนนะ
อ่า ครับ
ว่าถ้าลูกค้ารวยขึ้นลูกค้าเก่งขึ้นลูกค้าฉลาดขึ้นพี่ได้โบนัส
ผมยังไม่เห็นมีใครตั้งแบบนี้เลยอาจารย์ถ้าตั้งแบบนี้ดีมีใช่ไหม
มี บริษัทใหญ่ๆกำลังทำกันอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
อ๋อทำอยู่อ๋อ
เอ่ยชื่อไปเดี๋ยวก็ไปด่าเขาอีกเพราะว่าบริษัทนี้ใครเอ่ยชื่อไม่ได้โดนด่า
อ่า
บริษัทนี้ขยับตัวทีโดนด่าทุกที บริษัทเขาใหญ่
แต่ผมก็เห็นเรื่องความปลอดภัยในชุมชนเกิดขึ้นเยอะนะเพราะจากธุรกิจนี่แหละมันแทนที่เมื่อก่อนมันจะเงียบๆเหงาๆนะ
ใช่ใช่
มันก็ มีความเปลี่ยนแปลงมีความพลุกพล่านมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย
ถ้า purpose กระจอก
อ่า
ต่างชาติอาจจะใช้กับไทยก็คือ
อา
ยึดดิ่นแดนไทยไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เขาขอยึดเศรษฐกิจไทย
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ purpose ที่ดีละ
ในยุคใหม่ อ่า
ใช่ไหม
ครับ
มันน่าจะเติบโตไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็ทรัพยากรในโลกนี้มันแบ่งปันกันได้ถ้าเรารักกันเนี่ย
ทรัพยากรในโลกนี้นะ
เออแบ่งปัน
ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะ
เออมันแบ่งปันกันได้ไง
แต่ตอนนี้เราหายใจอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่า มันมาจากไหนยังไงก็ฟรีนะไม่ต้องจ่ายตังค์
ใช่ไหม
ก็แบ่งปันกันไปสิ
เดี๋ยวเนี่ย global warming เนี่ย
อ่า
มันมาจาก purpose ต่ำๆของใครสักคนหนึ่งที่
อ๋อ
ไม่ช่วยกัน ดูแล global warming เลย
ประชาชนตัวเล็กๆก็ทำอะไรไม่ได้
ผมทำอะไรได้เลยผมก็ตัวเล็กได้แต่เห่าหอน สอนเป็นวันๆอย่างเงี้ย
ดีอาจารย์พูดแล้วอาจารย์ Impact ครับก็จะได้ช่วยกันทำให้มันดีขึ้น
ใช่ไหม แต่เผอิญ purpose ของผมอ่ะ มันคือเรื่องทำจิตให้สบาย
อ่า
ใช่ไหม สะสมกำลังสติ เพราะฉะนั้นผมก็ถือว่ากรรมใดใครทำ ก็ไปใช้กันเอาแล้วกัน
โอเค
เรื่องบ้าๆบอๆที่เราเห็นทั่วไปพวกนี้มันคือแบบฝึกหัดให้เราได้สะสมสติ
โอเค
เพราะฉะนั้น purpose ผมไม่เหมือนใครละ ก็จะเป็น purpose อีกแบบ
เพราะทุกคนก็มี purpose ของตัวเองได้เนาะ
ถูก
ก็หาตัวเองให้เจอนะครับแล้วก็ทำให้
นะ
ผู้อื่นได้ก็จะดีมากเลย
เออ
อาจารย์แล้วเราจะมีความสุขไหมเวลาเห็นคนอื่นมีความสุขแน่นอนนะ
งานวิจัยมันออกมาแล้วว่าอาชีพที่มีความสุขที่สุดคืออาชีพที่ทำให้คนอื่นมีความสุข
อ่าจริงๆทุกอาชีพผมว่าทำได้เนาะ
ใช่ถ้าเราคิดว่าลูกค้าเรามีความสุขเรามีความสุขนะ
อ่า
ทุกอาชีพเราทำได้
ครับที่ผมไปเป็นที่ปรึกษาหลายองค์กรเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าขององค์กรบอกว่าลูกค้าของเขาก็คือพนักงานของเขาอันดับแรกพนักงานต้องมีความสุขแล้วพนักงานมีความสุขก็ส่งต่อให้ลูกค้ามีความสุข
เออ ก็ชุมชนด้วยเติมชุมชนเข้าไปอีก
นี้ ชุมชนด้วยโอเคโอเคครับ
ใช่ โรงงานเราทันสมัยแต่รอบโรงงานเป็นสลัมเลยอย่างงี้ไอ้นี้ก็ไม่ใช่ละ
ก็ไม่ใช่นะ
เออ
โอเค
ใช่ไหม
ได้ฮะอาจารย์ <laughs> ก็วันนี้ได้เรื่อง purpose นะเรื่องสติเรื่องเลยค่อยๆคุยกันเราต่อไป
อันนึงผมจะแถมให้
ครับอาจารย์
ว่าทำไมต้องตั้ง purpose
ครับ
มันมีงานวิจัยกันว่า ถ้าตอนเด็กๆอ่ะ อายุไม่ถึง12เนี่ยนะ
อืม
7 ขวบหรือ12อะไรก็แล้วแต่ มีใครไปถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เมื่อก่อนถามตลอดเลย
อ่ะ ถ้าเด็กถูกกระตุ้นด้วยคำถามเนี้ย
อืม
มันจะมีเซลล์ตัวหนึ่งอ่ะ มันจะทำเรียกว่าเซลล์แห่งความสำเร็จหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเริ่มโตทันทีเลย
อืม
สมมติตอนเล็กพี่บอกพี่อยากโตเป็นทหาร
ครับ
แค่นั้นแหละมันเหมือนกับไปเปิดปุ่มความสำเร็จเลยล่ะ
อ๋อซึ่งมันดีใช่ไหม
ดีที่แต่ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นทหารนะแต่ไอ้ปุ่มที่อยากจะสำเร็จเนี่ย
อ๋อเหมือนเราตั้งใจว่าเราอยากจะไปไหนแล้วมันก็พยายามให้ไปถึงตรงนั้นให้ได้เหมือนกัน
ใช่ อ่ะพี่ถึงภาพพี่อยู่ในทะเลเลยเนี่ย
อืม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 
พี่จะ ตรงเต็งตรงเต็ง ไม่รู้จะไปไหนได้ไงนะพี่ก็ต้องมองเป้า
ครับ
เห็นเกาะนั้นไหมหรือตรงนั้นไหม
อ่า ครับ
ทีเนี้ยชีวิตมันมีความหมายขึ้นทันที
โอเค
แล้วสุดท้ายอาจจะไม่ไปเกาะนั้นก็ได้เพราะไปถึงเกาะนั้นพบว่ามีเกาะที่ดีกว่านั้นอีก
โอเค
มันก็จะวิ่งไปเกาะที่สวยกว่านั้นก็ได้
แต่เราก็ต้องเตรียมพาหนะเตรียมเรือเตรียมอะไรในการเดินทางไปเตรียมทะเบียงอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
แต่เราเตรียมนะไงเราวางแผนนะไงใช่ไหม ในขณะที่เด็กอีกคนนึง
อ่า
ก็แล้วแต่ ยังไงก็ได้
ก็อยู่ไปตรงนั้น
มันก็จะงองแงงงองแงงมันเขาวิจัยมาแล้วว่าล้มเหลวเกือบหมด
โอเค คือ ตั้งปณิธาน purpose ไปไหนเองก็ได้ขอให้ได้ตั้งไปเถอะเนาะ
ใช่ทีนี้ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะฝึกเด็กตั้งแต่เล็กๆเลย
ครับ
ให้มีคำว่า sense of purpose
อ๋อ ครับ
แล้วเวลาเด็กทำอะไรเขาจะถาม อ่ะหนูทำไปเพื่อ
ครับ
ทำอันนี้ตั้งเป้าอะไรเปลี่ยนใช้คำว่าตั้งเป้าไปก่อนเพราะมันจะสั้นๆ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ target อะไร why start ด้วยทำไมไง why
ผมเห็นอาจารย์พูดอยู่แล้วก็มี บทความรายอันเฉพาะเวลามหาวิทยาลัยในต่างประเทศเวลาเขารับเนี่ยมันจะมีคำบอกว่า statement of purpose
ใช่ใช่ใช่นั่นไงก็ดู purpose ก่อนเลย
มันไม่ได้ถามแบบวิชาการปกติแล้วมาว่า statement of purpose ของคุณคืออะไรใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อ๋อตัวนี้
อ่ะ คุณเรียนจบวิศวะ
ครับ
ไปเพื่ออะไร
อ่า
ผมจะไปประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่มันตอบสั้นไปมั่ง
ครับ อ่า
ต้องถามต่อเมื่อคุณประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ เพื่อใครแล้วไง
อ่าอ่า
อ้าวผมถามก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม อย่างนาซาเนี่ย ก็ประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่เพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องทำ
อ่า
เพราะสันฉันเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ ใช่ไหม
อาจารย์ออกมานาน
นะ
แล้วก็อาจจะไปยังไงแล้วไม่ทราบครับ
ก็จะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเรามาเป็นวิศวะเป็นหมอเพื่ออะไรอ่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ตอบว่ารวยไง เป็นหมอแล้วรวยไง
อ่าครับ
แต่หมอบางคนก็ไม่ใช่หมอบางคนเขามีใจรักคนไข้จริงๆ
ครับ
หมอชนบทหมอที่แบบ
มีหลายมี
เสียสละตัวเองเพื่อคนไข้
รู้จักหลายหลายคนนะครับหมอก็บางทีก็อยู่ชนบทไม่กลับมาเลยก็มีหลายคน
นี่โรงพยาบาลดีๆในประเทศไทยต่างจังหวัดก็มี
ครับ มีฮะมี
ดีๆไม่ถึงจิตใจดีนะ
ครับ
อุปกรณ์อาจจะไม่ดีแต่ว่า higher purpose ของคุณหมอแถวนั้นดีมาก
ครับ
แต่หมอบางกลุ่มเขาก็ต้องการได้ชื่อว่าจบหมอ
อืมอืม
แล้วเขาก็ไปทำธุรกิจอื่นเอาก็ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายรวยไปเพื่อใคร
อืมอืม อืมอืม ครับ อืม
โอเค
ได้ครับอาจารย์
ใช่ไหม รวยไปเพื่อใครอ่ะ
เกี่ยวเพื่อใคร อ่า
แบ่งสรรเงินยังไงอ่ะ
โอเค
รวยแล้วช่วยตัวเองเท่าไหร่แล้วก็หนีภาษีกันอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่ใช่ละ
ก็ไม่ถูกต้องนะ
ก็ฝากให้พวกเราคิดเนาะ
ครับ
เกิดมาทำซากอะไร เกิดมา เพื่ออะไร แล้วมนุษย์เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก นะครับการที่เราลงมาเกิดผมว่า มันมีอะไรให้เก็บให้สะสมก่อนตายเยอะ เราจะสะสมอะไร เราจะสะสมอะไรก่อนตายไง
อืม มันต้องมีเหตุมีผลให้เราเกิดมาเนาะ
ใช่
โอเคครับ
ครับ
งั้นก็ฝากไว้นะครับว่า Purpose ของคุณคืออะไร
ทำได้อยู่แล้ว เชื่อสำเร็จแน่นอน
ขอบคุณอาจารย์ครับ